YKJ Medical Clinic by Theerathornclinic สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้องบอกว่าวันนี้พิเศษมากๆเลย เพราะว่าลูกค้านะคะ บินไกลมาจากถึงอเมริกาเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็วันนี้เราก็อยู่กับหมอเป็นต่อด้วยนะคะ คุณหมอค่ะ
ครับสวัสดีทุกคน
นะคะ มีเคสสวยๆมาให้ดูกันนะ
ใช่ วันนี้เราทำการแก้จมูกไปนะ ก่อนหน้านี้เนี่ยคนไข้เนี่ยมีจมูกที่ทำมาแล้วแบบ close 2ครั้งเนาะแล้วก็ปลายไม่ค่อยยาวแล้วปลายสั้นเชิดเนาะซึ่งเป็นปัญหาหนักใจของคนไทยทุกคนเลย ที่เป็นผู้หญิงที่เราทำแบบเทคนิคสมัยก่อนก็คือทำโดยใช้ซิลิโคนแบบ close เนาะปลายก็จะสั้นๆทู่ๆอย่างเงี้ยแล้วก็เชิดๆแบบนี้แหละทำ2ครั้งแล้วก็ยังได้สั้นแล้วก็ยังได้ไม่โด่งไม่พุ่งไม่พึงพอใจอยู่เพราะนั้นเนี่ยเขาก็เลยเดินทางมาที่ธีรธรคลินิกเลยมาเจอหมอเป็นต่อเลยเนาะทำการดีดเด้งแล้วก็ทำการยืดปลายจมูกออกหมอทำการปรับในอันเดิมเนี่ยเห็นไหมครับว่าปลายสั้นเชิดแบบนี้เห็นไหมครับว่าตรงนี้เป็นมุมที่เป็นมุมป้านออกเลยตรงนี้บานออกแล้วก็มีลักษณะตรงนี้เป็นมุมแหลมแล้วก็ตรงนี้แกนเนี่ยบานออกแล้วก็ตรงปลายเนี่ยอยู่สูงกว่าตรงบริเวณปีกปีกจะห้อยลงแต่ตอนนี้หมอทำการดีดเด้งแล้วก็ยืดปลายให้พุ่งออกมาด้วยเทคนิคแบบ open เลยซึ่งเป็นเทคนิคโดยเฉพาะของธีรธรคลินิกเลยนะครับทำให้ปลายเนี่ยพุ่งขึ้นแล้วก็มีหยดน้ำซึ่งเป็นลักษณะโง่เฮงของธีรธรคลินิกซึ่งเป็นที่แรกและที่เดียวเลยที่ทำโง่เฮงของคนเราส่วนใหญ่เนี่ยปรับโง่เฮงไม่ว่าจะเป็นคนโง่เฮงที่เสียมาก่อนหรือคนที่โง่เฮงดีอยู่แล้วทำให้โง่เฮงดียิ่งยิ่งขึ้นไปเนาะเคสนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งที่เราทำสำเร็จอีกแล้วเนาะทำให้เห็นไหมครับว่าตอนนี้เนี่ยมีความเป็น slope เนาะแล้วปลายมีความยาวแล้วก็พุ่งกว่าเดิมแล้วปลายไม่เชิดไม่แหงนอีกต่อไปแล้วนะที่สำคัญเรามีหยดน้ำตรงนี้ด้วยซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะเลยของการทำโง่เฮงที่ธีรธรคลินิกเลยซึ่งทำให้ได้โง่เฮงที่ดีมีความสวยและมีความละมุนด้วยและแถมเนี่ยตาไม่แข็งอีกต่อไปด้วยนะคือทำให้ดูหน้าเด็กลงแล้วก็ทำให้ลักษณะของจมูกถูกต้องมีความยาวมีความเป็นหยดน้ำจะประกวดก็ได้สายประกวดก็ได้หรือว่าสายคนทั่วไปอยู่บ้านธรรมดาก็สวยได้ไปเดินเที่ยวห้างไปเดินธรรมดาแต่งตัวธรรมดาก็สวยได้จะแต่งประกวดก็ยิ่งสวยเข้าไปใหญ่ นะ
ใช่นะคะ เรียกได้ว่าเป็นทรงที่ออกแบบมาเนาะให้เข้ากับรูปหน้าของคนไข้นะคะ ไม่ว่าคนไข้จะมีปัญหาแบบไหนเนี่ย สามารถเข้ามาปรึกษากับคุณหมอได้ใช่ไหมคุณหมอเป็นต่อ
ใช่เลยถูกต้องครับมาปรึกษาได้ที่ธีรธรคลินิกเลยซึ่งที่คลินิกเราเนี่ยมีการปรึกษาแล้วก็ให้ข้อมูลให้ความรู้อย่างแบบตรงไปตรงมาแล้วก็
ใช่
ให้ทรงให้ดูเปรียบเทียบได้เลยว่าเราจะเลือกและอยากได้ทรงประมาณไหนในขอบเขตที่จมูกเราทำได้เพราะว่าที่นี่เนี่ยเราจะมีการทำด้วยเทคนิค open ซะเป็นส่วนใหญ่ซึ่งเป็นเทคนิค open ที่เป็นลักษณะเฉพาะของธีรธรเลยโดยคุณหมอกันเลยซึ่งเป็นแบบ master ของด้านนี้โดยเฉพาะเลยซึ่งเป็นคนถ่ายทอดและเป็นคนแนะนำเทคนิคพวกนี้นะครับทำให้การทำจมูกคนไข้ทุกคนเป็นไปในรูปแบบเดียวกันแล้วก็สวยเหมือนกันตามสไตล์ของธีรธรคลินิกเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ในเคสนี้นะคะ อย่างที่บอกว่า พิเศษเพราะว่าบินมาไกลแล้วนอกจากทำจมูกโอเพ่นแล้วก็มีการตัดปีกจมูกไปด้วยใช่ไหมคะคุณหมอ
ถูกต้องใช่ครับนี่การตัดปีกจมูกเห็นไหมครับว่าเดิมเนี่ยปีกจมูกเขาจะกว้างแล้วก็บานออกแต่ตอนนี้หมอตัดปีกจมูกเห็นไหมครับว่าปีกจมูกนี้ก็พับเข้าตอนนี้ปลายเนี่ยยาวกว่าตรงปีกจมูกแล้วตอนแรกปีกจมูกจะห้อยลงแต่ตอนนี้ปลายยาวแล้วมีหยดน้ำพุ่งแล้วมีหยดน้ำแบบนี้ซึ่งการมีหยดน้ำแบบนี้ที่หาได้ยากมากเลยเพราะว่าโดยทั่วไปแล้วอ่ะการทำหยดน้ำเนี่ยบางทีทำไปแล้วเนี่ยจะดูยาวเหมือนพินอคกิโอหรือดูงุ้มเป็นเหมือนนกกระทุงเนาะเพราะนั้นเนี่ยการทำจมูกแบบนี้เนี่ยไม่ใช่ที่ไหนจะทำได้เพราะว่าธีรธรคลินิกเราพัฒนาเทคนิคนี้มาอย่างยาวนานทำให้มีความยาวด้วยและมีความเป็นหยดน้ำโดยที่ไม่ยาวเกินไปไม่งุ้มเกินไปยาวในลักษณะที่พอดียาวในลักษณะที่เป็นถุงเงินถุงทองที่ห้อยย้อยลงมาตรงนี้ทำให้มีความโง่เฮงดีมีความร่ำรวย
นะคะโอเวอร์ไปมันก็ไม่ดีเนอะมันต้องพอดิบพอดี
ถูกเยอะไปไม่ดีน้อยไปไม่ดี
นะคะให้เข้ากับโครงหน้าแล้วก็โหงวเฮ้งของแต่ละท่านนะคะ
ถูกต้องครับถูกต้อง
ใครอยากได้
จากจมูกใหญ่ๆชมพู่ก็เล็กล่งเลยทันทีเลย
ใช ใช่ถ้าเห็นรูปก่อนทำนะคะเดี๋ยวขอดูรูปก่อนทำอีกที
รูปก่อนทำเลยนั่นเห็นไหมครับว่า
นะคะจะเห็นว่าอุ๊ยเปลี่ยนเลย
สั้นเชิดและใหญ่ด้วยและฐานกว้างนี้หมอทำการเก็บตอกฐานแคบให้แคบเข้าด้วยเห็นไหมครับว่าตรงนี้จะมีความยุบลงไม่ได้บานออกเหมือนกับเต็นท์อีกต่อไปก็จะมีความเว้าลงทำให้ลักษณะของหน้าตรงก็สวยด้วยไม่ใช่สวยแค่มุม 45 หรือมุม 90 แต่หน้าตรงก็จะเห็นสันที่มีความชัดเจนแต่ไม่ได้เห็นเป็นแท่งจะเห็นมีความพุ่งทำให้หน้าเนี่ยมีความเป็น projection ออกมาแบบนี้คือความมีความโค้งออกมาแบบนี้จากหน้าคนไทยที่มีความแบนตรงและก็แบนแล้วก็หวำตรงกลางหักตรงกลางแบบนี้ทำให้หน้ามี projection ออกมาอย่างนี้ได้สวยขึ้นนะครับ
นะคะ
ครับผม
นี่ให้ดูทรงกันโอ้โห
ใช่สวยเลยครับ
สวยจึ้งสวยจึ้งนะคะ
ใครอยากได้แบบนี้นะแนะนำมาปรึกษาได้เลยที่ธีรธรคลินิกนะครับมาปรึกษามาได้สะดวกสบายนะเดินทางรถไฟฟ้าขึ้นสถานีรถไฟฟ้ามาถึงเลยแล้วก็สามารถปรึกษาได้เลยคลินิกเราอยู่ติดริมถนนรัชดาเลยเนาะเป็นแบบคลินิกใหญ่โตแล้วมีป้ายข้างหน้าสวยงามมากเลยใครไม่เห็นก็ถามแล้วก็เดินลงมาสถานีขึ้นมาเลยทางออกเท่าไหร่นะ
แถวที่สี่
ใช่ค่ะทางออกสี่ค่ะหรือ่ว่าถ้าใครมารถโดยสารส่วนตัวเนี่ยก็สะดวกสบายมากเลย
ทางออกที่ 4ใช จอดหน้าคลินิกได้เลย
จอดได้เลยค่ะคุณหมอค่ะ
ถูกต้องถูกต้องเรามีที่จอดรถอย่างดีเลยมาสะดวกสบายเลยไม่ต้องเดินทางลำบากเราขึ้นมาจอดรถปุ๊บทำเสร็จปุ๊บกลับขับรถกลับบ้านได้
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้มีแค่จมูกเท่านั้นค่ะทุกคนค่ะหัตถ่การคือเพียบเยอะแยะมาก
ใช มากมายใช่ครับหัตถการของเรามีหลากหลายทั้งเสริมหน้าอกนะทำจมูกทำตาสองชั้นฉีดไขมันใบหน้าเสริมคางทำปากกระจับยกมุมปากเนาะหรือว่าจะเสริมหน้าผากเราก็ทำเยอะเช่นเดียวกัน
ใช่
แล้วก็การจูดไขมันเราก็มีเนาะด้วยเครื่องเลเซอร์นะซึ่งทันสมัยมากๆเลยใครอยากทำอะไรปรึกษาดูก่อนได้นะครับเราทำหลายอย่างจริงๆเลย
อ๋อ ใช่ ใช่หรือแม้แต่ sex change นะคะการฉีดน้องเคต่างๆเราก็มี
ใช่ โอ้ได้หมดเพิ่มขนาดเพิ่มความยาวได้หมดเลยนะใครอยากปรึกษามาได้เลย
ใช่ค่ะยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอเป็นต่อมากๆเลยนะคะ
ครับผมยินดีครับ
ไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าละกันนะคะ
โอเคฝากติดตามด้วยนะฝากติดตามหมอด้วยนะทุกคนบ๊ายบายครับฝากติดตามธีรธรด้วยนะบ๊ายบายสวัสดีทุกคนนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ